แคไ่ไหนก็ใช่เยวะะ้วแหละเอ็นเข้าไปเช็คสตรีมกูนหน่อยดิได้ปะนนม,มันคือเป็นจอไอโนตไหมมันยังไม่ขึ้นว่าสตรีมเลยด้วยซ้ำไม่มีมันคือภาษาไอเลยมันไม่ขึ้นที้อะไรเลยไม่มียังไม่สตรีมเลย แค่กูสตี๋ไปแล้วนี่อย่าทาไอเนี่ยไอเฮียเนี่ยนั่งโมไปเลยเนี่ยเป็นรูปหน้ามึงอย่างเงี้แต่โอ้นะอเฮียท่าไอไอสัตว์เฮียเราเราเจ้าแม่งมีรูปแบทแมนกับรูปอะไรแล้วรูปไอพี่ด้วยโอ้ยเฮียยูทูบผู้ค้าก็พอไหมไอมันได้พัน 80p เห็ดดีเลยเหรอฝลังไงน้องแต่มันไม่มีพันแปดสิบ p ธรรมดาไอ้เฮียงูซี่เฟมไงน้องอิ่ลิศกงฟูมันก็สวยฮค่ได้อยู่คนเล่นแหลกไอ้เฮียในจอสติีมแม่งไม่เท่าไหร่หรอกไอ้สัสถ้าถ้าเขียนถ้ามันสามารถทำโดนหนึ่งจอขึ้นไอ้โดนหนึ่งบาทขึ้นจอได้แหลมเลยเอาตังมาดีเฮีย สัญญากูหมดไปแล้วน่ะโะไอ้เหี้ยแต่ใน iPad กูมันดูได้แค่700ว่ะไอ้เหี้ย iPad ไม่กระจอกไอ้นี่ครับเออนั่งโมไอ้เหี้ยโปรจิแตกโปรจิแตกเฮ้ยขั้นตอนการวาดโปรจิแตกแบบง่ายๆ4กั้ตอนเออมึงจะส่งมาทำไมวะ ขั้นตอนการว่าอย่างไรล่ะจะส่งกระดเพียอะไรส่งกระดเพียอะไรแา่ว่าหาอะไรเล่นสนัเออแล้วดีหาอะไรเล่นปะมห,นหมายอะไรดีอันนี้ไม่แอดเวนเจอร์ถ้าไปเล่นก็น่าจะมีคนมาแบกเราแต่แต,แต่ว่าไม่น่าจะ,ยยาจะเลี้ยงแบกเหี่ยวอย่าหยางเหี่ยวเออแม่งน่าจะมาขิงเรามากกว่าคุณน่าจะเหี่ยวเหี่ยวดิอันนึงดูว่าเอ้แหมะอะไรวะเนี่ย กรน <c oughs> ีนวิ l ล่กรีน l เแต่พีย่ยอะไรไม่เล่นมันกแนะแบบเออเก็บนี่ไงอะเพโลโฟเบีย <c oughs> แบบพีย่ยไอแมพที่ผมเคยบอกคุณเกตว่ามันหลอนจนมันโดนแบนด์ไปเลยอะ่ะโอ้ไอที่เราเคยไปเล่นกันอ่ะที่มันจะมีดานเป็นสระน้ำอยู่อะ่ะเหี้ย ร้องไหมไม่ร้องจำไว้ม่าไม่ลองเราไปหาแบบที่แบบเด็กเด็กเขาเล่นกันอะแบบพี่ยายวะที่มันไม่ใช่บอกพูดอ่ะไอ้สัตว์ก็ขิงเลยกับสี่ไอ้ยัยไม่กระจอกเกินจะหาทำไม่เฮียมึงเด็กมันเล่นแค่นี้อ่ะออดมีเดียแม่อดมีใครใครเอาพิอยู่มามาขกิแมท ไอ้อน,นี่มาคอมเมนต์เราไม่ไม่เข้าไอเ้เยนี่อินดี้เหี้ยวอ่ะเอ้เอ้เอ้ซิต,ตี้บ้านนะ<อ>ไปเดินงูง,งูผมทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> ไอ้ไอ้ไอเยนี่อายุไม่ถึงสิบสามแม่งอายุจริงเกินไปหลายปีเลยไอ้เนี่ยไอ้มนต้าค่ามันมันไม่ต้องสิบสามก็เปิดมาแล้วไม่ใช่หรอ มันไม่มีเลยผมเคยถ่ายให้คุณเกดดูแล้วครับอ๋อไอ้เหี้ยลื่อนไปหายไปเลยเออเบรีไฟไม่มีเลยมันกากมากเลยไม่ใครก็ไม่มีไอ,อเลี้ยไอเกมเลี้ยบไอ้เหี้ยเล่นแบกฮอกไหมโอ้ยจีสเดี๋ยวนึงนะผมเชื่อมไม่นี่ครับเชื่อวีพีเอสเลยดูดั่งปอเยเหี้ยละไอ้คุกเบอร์เกอร์คุกเบอร์เกอร์เมื่อกี้ไอ <ใน S 2> ้ฮะไอ้เหี้ยคุกเบอร์เกอร์ เดี๋ยวนะผมเข้ามาใน a p d o เอพิเดโอโฟเบียาไล่แปไบผมมาเทสไอ้นี่ครับผมมาจำตอนที่จำไอ้เกมพาร์สิกเซียนผมได้ป่ะผมอยากรู้ว่าเกมพาร์สิกเซียนผมยังอยู่ไหมไอ้อยู่เยอะครึ่งตีมาตั้งไลเก้าสิบเก้าลูบากเลยนะก็อยู่อยู่แหละ สาิบเก้ารูบากเลยนะไปเยี่ยวยีเฮี้ซื้อมาแม่งพอใช้ได้อยู่ก็ใช้ได้อยู่แหละเฮียสินโรอ๋อเฮียสตีมหมุนอ๋อสตรีมหมุนเนาะมันอยู่หน้าหลอแป๊บเออก็อยู่หน้าหลอกแป๊บไปเลยเฮียกูยังไม่ได้พิมย์แลยโอ้ชิ ไอ้เหี old, pues ้ยกูหาแมพหาแมพเหี้ยไงนี่ไง APO d Superbien ไอ้เหี้ยเกมมันปัญจาอ่อนไอ้สัสนี่เหี้ยหาแมพปัญจาอ่อนกว่านั้นอีกฮะอยากเล่นนะเป็นยาวนะฮะเชียววะไม่รู้ไอ้เหี้ยเอ้ยมุสมุสคอตตอมเกิดอะไรปะไม่รู้เหมือนกันเห็นมันอยู่หน้าไอ้หน้าหลักเห็นหลายวันแล้วแต่ไม่รู้เกมอะไร สิบสามบวกด้วยยิ <thing> แ <tinc S 2> แตแม่อายุยังไม่ถึงบุกาบุกาผมมีการรีบอร์ผมมีเซื้อวีฟีของเพื่อนอยู่เอามาเดี๋ยวมามันอะไรนะไม่มันต้องแอดมันต้องแอดไปมันเป็นเพื่อนของใครก็ไม่รู้แหละที่ผมแอดไว้อ่ะ้อี่เดียวค่ะเซอ้อน้อยก็ได้ อะไรยูล่าอัตราขี้ห้าเปอร์เซ็นความแรงขี้สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นสมดุลนะเฮียไอ้น้องเกี้ยวกว่าจะขี้เฮ้ยไอ้นี่มันแหมะอะไรมันนี่มันอันนี้มันเหมือนดาวมูฟมากเลยเเหยเออไอ้มูสคอตตตอมอะไรเนี่ย มันเป็นเกมแนวไหนอ่ะโอ้โอมันก็คือดาวฮูดนั่นแหละมันก็มันก็คือดาวฮูดแต่ว่ามันจะอะไรมันเป<อ>ิดจอดิสคอร์ดแม่งเลยเ,เฮียกูนั่งโม <laughs> นี่เมมีค่บามจริงก็จะเล่นแมพพี่ใหญ่ดี เอพิลิโอโฟบีอไอเหียนี่ก็เอพิลิโอเฮียบุ๋มีปอลิโอไอสัตว์เป็นเฮี้ยอะไไหมวะเอชซีพีโรนเพย์เพิกยันโรนเพย์ทำไมวะภาไปหนึ่งฮะภาคสองมาแล้วแต่อยากเล่นภาคหนึ่งไอภาคหนึ่งมันเฮียไอสัตว์มันอะไรวะอุ้ยภาคสองคนเล่นเป็นหมือนเลย ก็เล่นภาคสองไปดิอย่างนั้นตามกระแสตามกระแสเอ้ยไทยหลอกไทยนิ่งจำลองกันเป็นคนขับเครื่องบินแบบโดไม่เห็นเจ๋งเลยวะไม่เล่นแล้วเออชินเหอพี่เอ๋ออันเดตดีเฟนทอคูนซูเปอร์แทงอัปเดต ไอเชสเตตี้บ้านนามันมีรอยกระทงแล้วมึงเร็วเกินไปปะเนี่ยฮะรอยกระทงเหลืออีกตัอสามวันไงมันรอยกระทงมันเร็วอะ <laughs> มันลงอีเวนต์รอยกระทงแล้วไอเชสเตอรตี้บ้านนาโธ่จี้สังวะไลบเป็นไหงวะ illusion ใน illusion อะไเราเก็บเฮียแล้ววะไอแมพที่คุณเกนบอกว่ามันอัปเดตตัวในเชนซอมแมนมา โอ้เลสองคนมันไม่มันนะดิมันต้องมีหลายๆคนนะดิแต่ตอนนี้คนดูมันไม่มีออมช่องมันตายไปแล้วไงตายอายเอาตัวเมีด้วยเออเกมผีเน้เมื่กมีตีผีปัญญาอ่อนี่เสียมันจะน่ากลัวตรงไหนวะเอทิลิโอโฟบีไมันอัปเดตเป็นอะไรนะผีไอ้ตัวหนึ่งมาที่ว่าเราต้องถ้าอยากเห็นตัวมันเราต้องสองกล้องแต่ถ้าเราสองกล้องเราจะไม่เห็นอีกตัวหนึ่งเว้ หน้าเบื่อมันไม่ต่างที่อะไรกับแบครูมเลยก็ยมันเป็นของแบครูมไงก็มันหน้าเบื่อ <laughs> ผ่านไปเรื่อยๆีโคลนิกบอกมึงจะไปบีฮอบหนีผีบีฮอบไม่เป็นนะไม่เล่นหรอกบีฮอมเหมือนในที่นั้นเลยวาโล่โยแมนง่ายกว่าวาโล่ใช่ไหมเออแมง <laughs> ปีดไปเลยอ่ <laughs> yeah. ะเยอะแต่แป๊บนาหาแมปตู่ ทำแบที่มันเจ๋งเจ๋วแบบบิวเวอร์บอลไงบิวเวอร์บอเล่นปะล่ะเฮียต่อเรือโง่ๆมาดิเฮียัะยาอดละเฮียไม่มีเซอร์วีนี่หว่าเนี่ยไม่มีเซอร์วีต้องมาเล่นอันเล่นดีเฟนเดอร์ไทยคูยังไงล่ะไหนวะเอามาดิ เดี๋ยวกดจอยออกมาก็ได้นี่อันเดนดเฟเดอร์ไทยคูนแบบกลางๆง,งอดีเนมแบบโมแบบไทยคูนเอาไว้เท่าไหร <K FC. S 1> ่เอฟทยเคเอฟซีไอเยี่ยตอนนั้นจะพูดจะอะไรเอฟเคไม่เป็นเคเอฟซีไอสั์ยังเหมือนไปด่าเขานะแต่จริงเราไม่ได้ด่านะเอฟซีจีสัสกังพูดไม่เห็นมอง ไอ้พวกนั้นมันอาจจะระเบิดปี๊ดก็ได้นะเห็นผมพิมพ์ KFC ไปแต่จริงๆแล้วกูจะพิมพ์ว่า AFK นะครับเรารสุดท้าอซุปปเอดท้ายอัปเดตแบบใหอ่เลยแมบไอเนี่ยแหละ <laughs> แมบกะกังกะกาก เวรา,าหลังๆเราคนว่างไรแต่ว่างจริงๆนะราะได้แค่กัดฐานอยากซอมบี้ันโมดไอ้ที่เชียซอมบี้จริงหรือมีมีให้รสร้างซอมไม่มีรถโนนินานอะไรโนนินานแหละอัพเกรดก็ไม่รู้ว่าจะอัพเกรดไปไกลได้แค่ไหนผมก็ยังไปได้ไม่ไกลเหมือนกัน ทุกอย่างเราต้องไอ้เงินน่ะเงินเราจะได้จากการฆ่าซอมบี้เว้ยแค่นั้นเลยกับเอลี <AM A S 3> <ป>่ใบบุญโง่โง่อย่างวะมันงโง่ไงมันงโง่ไงเขาเลยบอกมันหตกเพียวมันงโง่ไงนี่ไอสร้างกล่อง <c oughs> สร้างน้ำทิ้งอะไรวะไหนซอมบี้ปะเออโอ้ยหอเห็นแล้วตัวฟไฟเหี้ย มันมันมีหลายชนิดด้วยมันจะมีอัลติเมทซอมบี้อะไรพวกนี้นะมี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 ีมีมมีีมีมเมีมลาีมีมมีมีมีมมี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 มอมียี้ีมมีมีมีอมีีมมมีมีมมีมมมีมมีมีมีม ไปกูสร้างบ้านก่อนโอ้ยเชิดโอ้ยเชิดกระแพง <Chin. S 1> กระแพงวอมา利亚วอมา利亚เฮียเอ้แค่นี้มันมันต้องค่อยๆไงเล็งหัวซอมบี้ไว้ต้องเล็งที่หัวไห <c oughs> <Nice. S 2> นอ๋อมาอีกที่หัวโอ้ยเฮียเร็กซ์ซอมบี้ซอมบี้ตัวใหญ่โอ้ยเฮียไม่ไม่เห็นแรงเลยวะอย่าเล็งที่หัวไว้ <c oughs> หัวนมเหรอ โอ้กูตายยูเวนเขี่ยเราได้โหยังเลยอ่ะมันเป็นแบบโง่ๆง่องจปืนมันยังตังเลยปืนโมเดลโคตรกากอ่ะเอาตามมาเอาตามมาไม่หนีโดนกวาดตูไปนั่งห้องซิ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 งมีมีไม่เห็นจะแรงเลยว่ะมีมันไม่ดีเลยผมเลยไม่ใช้ ไอ้แย้มีอย่างกากเลยโอ้ยอย่าไปยุ่กกูชู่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 เกตเอ้าอ๋เออไอ้แย้ยซอมบี้มันเข้าบ้านกูแล้วมเกตตัวระเบิดเลยเฮ้อระเบิดเลยเป็นขี้เลยไอ้แย้ยมันออกโดดออกนอกบ้านกูเป็นด้วยเออ เกตต์เฮาส์ทำไมเอาส์ใครมาแถวบ้านมันวะแอสโซไรเฟิลโอ้ยไรเฟิ่นะหังจางโอ้ยมีซอมบี้มึงยังไม่หมดอีกเรอโอ้ตายแล้ว มันมันจะมีเทอร์ลนต์ให้เราไว้มันจะเป็นปืนป้อมปืนไว้แต่ว่าเราก็ต้องติดตั้งเราต้องไปรีฟิลกระสุนเองเรื่อยๆพ่อมึงไ <c oughs> อ้เหี้่จะใช้คุณกูจะไปไปถึงไหนไอ้แม่งบุกเข้าเต็มบ้านกูลเลยเนี่ยไปเล้วไงโอ้อันนี้อะไรพิสโตลสติมเออทำอะไรก่อนเนี่ยรถดําเหม่ นี่กูซื้อโชกุนมาเลยมาดิโอเยอยู่ไหนวะแฟรงค์แกน s ช s ส a p ปปรเยอะจังเฮ้ยใครเข้ามาวะมันทินแมสอะมันกินแมสเล่นิ l ล,ลูชั่นไหมแมสคดอเป็นแบนบ อามาโ้ยเฮีย,ยแม่อยู่หลังกูงอายัายมบีลระเบิดทำไมจะตีมีเหรอโอ้โหเจ้ฮะตีมจะตีมหรอจะ<ห>ต,มต,มตีมอยู่ไอ้คอมเมนต์มาแต่ตอนแรกยังไม่เข้ามาสินะอัปเกรดมมันอัปเกรดตรงไหนวะ สูงขึ้นเด้อใช่สูงขึ้นไปเรื่อยเลยเกินได้จุดคู่หาโงมไอ้ยะแม่งจุดผู้เล่นกันเร็วยังไม่ลอยกระทงเลยเว้ยเฮ่ยเฮ้ยชอบเฮ้ยเฮียซอมบี้จัมเปอร์ นี่จังเพื่อสอยสอยนนี่ทำไมสตรีมมาดูงูเลยี่ยวัูนต้องไปปรับเรสูชชั่นมัแล้วอขอไปปรับเรสูชชั่นก่อนไอ้ยี่ อ๋อค้างวเวลาเฮียสติ O B <BS> S กูค้างเวลาโอ้เนี่งถึงว่าไอเฮียแป๊บนึงยุติการสไตแม่งเลย